กองอ้ำไอ้
เขากล้องเขากล้องต้นน่ะเออดูแลกระทั่ง
ซิวซิวไล่เนี่ย
ชื่ออะไร
เร็วนะ
มาครับอีสานวันนี้แหละครับปลานี่โตใหญ่ๆครับ
ขออนุญาตเด้อ
มากินกับไอ้บ้านจากหอบ้านตรงกัน
ถ่ายคลิปก่อน เออ
น้อง ไปบ้านน้องด้วยนะครับ
โอเคครับผม
วันนี้มีไอ้ไซเหมือนว่าตายได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เออไอ้ตาเต่าไอ้
เห็นยังวันนี้
นาย
โอ้ยโอ้ยอยู่เลย
มาครับผมเชฟโนดครับว่า
นายไอไปเด้
บ้านหลังใดมือนี่
หืม
อ๋อ มีสาลายพร้อมครับผม นี่นะจะเป็นเนื้อ
ตัวนี้จะเป็นสไลด์
เนื้อไก่เนื้อหมูนี่
ไอ้ไอ้เจ้าเจ้าเจ้าเงี้ยว
มีกุ้งแห้งด้วยครับผม
ค่าเราบวก
ไข่เยี่ยวด้วย
ไอ้ไอ้เจ้าเงี้ยว คอย
ยังคาเราโบกหนึ่ง
แบกไอ้วะ
บวกไง
บ่ แต่ว่าตัดสิเบียวด้วยเอาไว้เงี้ยว
เฮ็ดยังนี่ลาบบ่ ลาบสุก
แม่นครับ
ลาบปลานิ่น
ของเดียวอะ
แบบสุกครับผม
เออผมไม่ไอ้ไอ้ผมเนี่ย
มือเสียนวดอาบสิเหรอครับมือเสียนวด
บ่
แม่น
ปลาค้าไปกูก็หนานี่กูต้องไปซื้อดอกนี่สวนกูนี่
เบิร์ดคนเดียวใหญ่เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
โอ้ นี่ครับเจ้าของบ้านเพิ่น เรื่องบรรยากาศบ้านมันจักหน่อยครับผมเบิ่งคอกไก่คอกเป็ดเพิ่นก่อน โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ข้างภูพร้อมครับผมต้นมะพร้าวพร้อม บรรยากาศ มาถามเอื่อยแล้วก่อนเจ้าของบ้านนี่ครับนี่
สวัสดีค่ะ
ครับพี่บัวครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ติดตามช่อง Luk Esan ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
จ้า ยินดีต้อนรับนะคะ ติดตามช่องน้องน้องพี่ด้วย
ขอบคุณพี่บัวหลายมื้อนี้ได้มาเล่นบ้านครั้งแรกเลย
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพาไปเมืองไปเมืองสวนโอกาสหน้าตอนนี้อยู่บ้านก่อน
ครับครับขอบคุณครับผม
จ้า
ยังครับ
เราไปอยู่เมืองนอกนะคะ แต่เราใช้ถ่านออสเตรเลียค่ะ
อยู่ประเทศใดครับ โอ้
เรากินขนมปังแต่เรายังบ้านๆอีลูกอีสานก็คือลูกอีสาน
ครับ ครับผม
เตาถ่านถ่านแล้วก็ใช้ นึ่งเขาถ้าจะใส่แก๊สเพราะว่ามันทันสมัย
อืมนี่แหละครับสุดยอด ฟืนทาน อันนี้เป็นต้มปลานิ่นครับผม บรรยากาศบ้านพี่มันสุดยอดมาก มาเห็นแล้วจวดแล้วอาทิตย์นี้ อืมนี่หอดยาทิ้งเจอ ใช่แล้วครับพี่เคย
วันหลังเราไปทุ่งนาแกไปรีสอร์ทตาโอเล่แล้วก็ทำลาบเป็ด
เออ
น่าอยู่มากบอกเลยน่าอยู่มาก
บอกครับโอ้เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป
มีไก่ชนเต็มไปหมดเลย
จ้า
มาครับต่อไป
ครับผม
ปลาเผา
มาพอครับ
ไปครับนี่เอ็ม
ลาบเป็ดนี่ต้องต้องตาตาเล่
หมักงัว
นี่ครับพี่โอเล่
โอ้
เออ
หมักงัว
สุดยอดครับผม
อ๋อมาใส่
ส่วนแน่เว้าแน่นี่
ว่าที่ยังกินยังเนี่ย
มึง
นี่เลยครับกำลังลาบปลาครับผม
เว้าแน่นี่
ก้อยปลาเบื่อลาบ
ลาบครับ
ก้อยปลามือหลังเดี๋ยวสิพาไปถ่ายคลิปเถียงหน้ารีสอร์ทตาโอเล่
เออสิมาก้อยดิบบ่
ทุ่งนา
สุกครับ เขาเอิ้นลาบเขาเริ่มก้อยสุก
ลาบคนทุก
นานนานผมมาแล้ว
ก้อยต้องดิบ
ก็มีเมนูเป็นไข่น้ำครับผมไข่ยังครับนี่
น้ำค่ะ
ไข่น้ำเพิ่นว่าสดแล้ว มีแห้งบ่แห้งบ่แห้งเลยเพิ่นว่า
ปลูกเองมาคุ้นกับ
ไม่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 เดี๋ยวผมทำเองครับ วาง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 
เห็นเลย
เดี๋ยวผมทำเองกับข้าว
อ๋อกำลังขัวขัวไม่ไหม้ครับยังหอม
เก็บกะเพรา
ครับเขาไม่ไหม้เลยร้อนๆเลยนะครับผม
มันมันพอไปไลฟ์ไปไปถ่ายลาบเป็ดนะ
ไปสั่งฟ้าส่งมาให้เจอสร้างตัวมาเพื่อยืน
ปลาไฟแดงครับผมรับรองครับผม
พูดฝ่าไฟแดง
<laughs> สุกแต่ตลอกเก็ตครับผมทั้งในแดงครึ่ง
แรงใจ
โอ้โหนี่ครับผมมันต้มไหม ใส่ไหม เด็ดมาก ขัวไม่ไหม้ครับ ตามไม่ไหม้หอมบักเลย ใส่เกลือนิดหน่อยพอ ลาบปลานิลสุด โนดหมอชิดครับผมเจ้าชูมือเป็นเชฟโนดแล้ว ใส่ปลาแดกพร้อมตัวนี้ ใส่
แดงตัว
หยอดปลาแดกพร้อม
พอ
เนาะจังโค้นครับย้ำสิกินเฮ็ดหยังมาที่นี่
ตัวนี้สิผัด
เขา
หมู กะเพราใส่สาหร่ายทะเล
เออจัดไป
ซื้อมาแต่ภูเก็ต
เอาเลย อยู่ใส่ไฟ
โอ้ยบ่คืนบ่คืนบ่คืน
เด้กำลังมา
โอ้ยจริงตกใจเลย
โอ้โห
สุดยอด บ่ขึ้นวะ
สายยังบ่ฮ้อนมั้ง เก็บโนดกับไฟบ่ลุกครับผมไฟบ่แรงแล้ว
ให้บ่ลุก
ไปมาแล้วไปก่อน
ไม่วัน
พริกลงไป สูตรลองเขาที่มีน้ำตาลลงพร้อมเนี่ยในบักพริกครับผม
อืม ห่วงต้องห่วงครับผม ปลาไหลดิบไปเฮ็ดมาบ่แห้งหรอ
เออ ทานรสชาติบอกเลยครับผมฝีมือ แต่คนเทจะเป็นบ้าหน่อย โอ้เด็ดหอม
หุ่นแล้วแย่
สุดท้ายก็ใส่กะเพรามาแล้วที่นี่เอาคือว่าใส่แต่สาหร่ายโลด
อ๋อท่านไหนใส่ท่านไหนใส่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บอก นี่ครับปรุงรสก็มีแค่นี้แหละ
ท่านไหนใส่หยังอยู่ วางไว้ซื้อ
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศ
อุ้ยนัวโต
อืม เอา สีเข้มดิ สองอย่างครับผมแม็กกี้กับซอสหอยจบในทีเดียว
พอแล้วพี่พอแล้ว
แมน ว่าแม็กกี้นี่ผัดกะเพราแซ่บดีครับบริยองซอสเขาเจ้า
นี่สาหร่ายทะเลครับ
อืม เออแปลกใหม่ดีครับผม ข้าวหมูสาหร่ายทะเล เนี่ยแซ่บจริงครับอันนี้ก็จำใส่กะเพราลงไปทีนี้ อืม เรียบร้อย เอาละไฟบลุกเป็นเขย่าเอาทีครับผม โอ้ ธรรมดาครับผมนี่ครับปลาเผาแบบไฟอ่อนแล้วที่นี่เมื่อกี้นี่เป็นเป็นปลา เผาไฟแรงครับมีเมนูส้มตำอยู่แล้วขาดไม่ได้ หน่วยอย่างเดียวมันแซ่บดีครับผม โอ้เป็นมันเป็นขวนแบบยาวๆนะครับหูพันนี่เนาะ ผมมักแบบอ่อนๆ ว่าแก่กินหญ้าอ่อนครับว่า เอานี่ละ ชอบแบบนี้ครับ เอางาม นี่ได้เมียงาม
บ่เสียบเหยียบหน้ารถ
เอามาหนามาเหยียบก่อน
เหยียบเลยเอา อีหลี บ่เสียบเหยียบหน้าพร้อม
ไม่สุกก็นี่
โห
กูครับสุกอยู่ จัดจ้านมากเลย เปรี้ยว เค็มครบรสครับผม สม อ่ะครับผม
หนึ่งสองสาม test test
คุณพ่อแปดสิบ ปีแล้วท่าน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test
<laughs> กินเราพ่อมครับ
สวัสดีครับเนี่ยนี่ บ่แมนน้ำมโหสถ
อ๋อ น้ำมะโหสถ
แน่กินแล้วอายุวัฒนะ
ครับผม กินพอดีก็เป็นยาครับผม ยังครับนี่
บักฮุงเตี้ยมันต้นน้อยๆต้นละสองร้อยบาท
ต้นละสองร้อยเลยครับนี่
พี่ไม่รู้ว่า
คุงยังก็เป็นสิ
มันจะเป็นพันธุ์อะไรใบมันไม่เหมือนใครนะ
แมน
เนี่ย บักฮุงบ้านเขามันจะเป็นใบยักษ์ๆเนาะอันนี้
แต่ว่ามันเป็นหน่วยอยู่ครับนี่ดิ
ใช่ไงเขาบอกว่ามันเป็นยา
อืม โอ้ดีดีกินตำกินได้ป่ะครับนี่
มันก็ต้องกินได้สิครับ
เนาะ
เขาบอกว่ากินแล้วมันเป็นยามันจะมีซุปปูนเออมาเอามาเอา
เดี๋ยวเสียวในมันอยู่สัน ครับมามาชมหน้าบ้านพี่บัวครับผม บ้านหลังบักใหญ่ครับ
ปลูกผักกับต้นไม้ผสมผสานกัน
เฮ็ดแล้วจักปีแล้วครับนี่ปีเดียวป่ะ
ปีเดียวค่ะอันนี้ น้องฝน
มาครับ
ไพบูลย์การช่างเป็นคนมามามาเหมาให้นี่
โอ้
ประหลัดยุทธ
ครับ
นี่แหละ
โอ้ ตะเกียงคือไฟครับนี่ ไฟครับไฟ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ ครับมีหม้องนั่งชิลๆตรงนี้พร้อม
ยังไม่ได้ตัดอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
วางแผนดีอยู่ครับงามอยู่
บ้าน มีทุกอย่าง
มีครบทุกอย่างอยู่แล้วรุ่นนี้เนี่ย เฮ้ย บ่อหยังครับนี่
พี่ว่าจะไปซื้อน้ำพุ
อ๋อน้ำพุ
นกยุงมาตั้ง
ครับ
ตอนแรกจะทำเป็นร้านอาหารแต่ตอนนี้ทำเป็นที่อยู่ก่อน
ครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปลูกผักกินได้หลายผมว่ายังแซ่บตะเบิง
มีทุกอย่างเลยไหม
ครับ
อันนี้เพชรแปลงผักก็จะปลูกผัก
โอ้
บ่มักซื้อของกินมาปลูกกินเองหนึ่งเราได้ออกกำลังกาย
แม่นครับ ครับ
ผักที่เราปลูกเอง
ม่นเข้ามาเลยนะโอ้เฮ็ดแปลงอย่างดีเลย
ยังยังไม่ได้ปลูกเลยอืมแต่ยัง นี่ก็เป็นผักอีตูเพราะว่าพี่บ่ค่อยได้อยู่บ่ได้อยู่กับมีแต่ตากับยายอยู่
ครับ โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นแปลงที่แล้วนี่ปลูกหยังก็ง่ายนะครับนี่เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งอยู่
ครับ ครับ หนึ่งแต่เราปลูกผักแบบนี้มันจะไม่มีแบคทีเรีย
ครับ
มันจะสวย
สวยแล้วครับ
จ้ะอันนี้ก็ต้นไม้เอ้ไม้ไผ่
คลุมดินได้บ่ ขออภัยริมข้าง
อ่าปลูกไว้เป็นโฮมนี่นอมันเห็นบ่นี่
แม่นครับ
นี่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 นอมัน
ไผ่หยังเอิ้นกิมซุงบ่ครับ
คนแรกนะคะที่ Luk Esan นี่มาเยี่ยมบ้านเป็น
บ่ครับ
แรกเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ต้มแป๊บเดียวก็ได้กินอร่อยมาก
ครับ
เป็นร่มด้วยแล้วเป็นต้นไม้สวยงามได้เลย
แม่น
ปลูกเป็นแนว
พูดนะครับ
แต่ตรงนี้ก็เป็นที่ว่าพี่จะทุบออก
ครับโอ้หน่อไม้เยอะเลย
จ้ามีสนามกอล์ฟคุณตาฝรั่ง
โอ้
กอล์ฟเนี่ยเวลาคุณตา
ตีในนี่บ่ครับ
จ้าตีกอล์ฟ
เขามาตีในโข่งเลยนั่น <laughs> ตีบ่ไหวใส่ลูกกอล์ฟต่ำอยู่นี่ตึ๊ก โอ้สวัสดีน้ำน้องไม่ โอเคครับผม
เรามีที่เราก็ปลูกกินไม่ต้องซื้อไม่ต้องมี
ครับ
market
ครับ
อีหลอกอีง้อมเผือกมันปลูกกินเอง ไม่ต้องไปซื้อ
เดี๋ยวสิลักไล่เสียงรถแต่งยังหน่อยครับผมเนาะ
ได้
<laughs>
อีอีตุกอีตุกตุกก็จะเอาขึ้น
ขึ้นโน้นพอดี
โน้นขึ้นโน้นขึ้นโน้น
ขึ้นมอมาพอดีเลยแหละ
โน้นจ้า เป็น Luk Esan ต้องต้องสู้
ครับ
กินข้าวเหนียวกินปลาร้า อย่าลืมคำพูดตัวเองเจริญ
ครับ อย่าลืมคำพูดตัวเองเจริญที่เพิ่นบอก
จ้า ไม่เสือกินทุเรียนเขาปลูก บ้านประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมือหลังพาน้องคนพาไป
ก็บรรยากาศ
ตรงหน้า
ครับ ทุ่งนายิ่งบรรยากาศดีเลยอ่ะ
ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมบ้านพี่สาว
ขอบคุณคือกันครับ
จ้า
ที่ได้ถ่ายบ้านสวยๆ
สู้ๆเป็น Luk Esan ไม่อดตาย
ครับ
อันนี้ก็คุณคู่นี่
ต้องมาถ่ายพี่หรอก
<laughs>
ผู้ย้ายก็ปลูกไว้เนี่ยเนี่ยปลูกไว้ขายยี่สิบบาทสามสิบบาทได้ค่าน้ำค่านั่น
แมน ผมถ่ายแล้ว ครับขาดบ่ได้พระบาทอีสานเขาต้องมีต้นไม้พุดจังซี่
ผู้เฒ่าถ้าบ้านไหนมีครูก็คือบ้านนั้นยังมีคนแก่ที่อายุยืน
ครับ
พ่อแปดสิบแม่เจ็ดสิบสี่
โอ้มีหมึกแห้งด้วยครับผมนี่แหละตำบักหุ่งปลาหมึกแห้งมาที่นี่ อ่ะน้ำจิ้มปลาเผาสุดเซฟโนตครับผมพวกน้ำตาลชูรสเพียบ เสร็จเรียบร้อยครับผมจิ้มปลาเผา นี่กุ้งแห้งด้วย
แต่คนกีโปมอยู่
นะตำบักหุ่งนะครับที่นี่
แม่ภาษาเชิญนั่งค่ะ
เสิร์ฟแล้วครับผม คนเยอะแยะเลยครับผมนี่ละมวนครับ
บ้าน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 
บ้าน ลาบปลานิล
ลาบปลานิลเชฟนดทำ
ครับผมแซ่บแซ่บครับผมกลมกล่อม
ปลาหมึกมาจากพัทยา
ครับผม
ผักบ้านๆอีสานบ้านๆพี่น้องต้มไก่ แซ่บ
ปงเลงปงเลงแล้วเหรอแต่เป็นคนซิมเลยครับผม น้องเขานี่เด็ดอยู่แล้วพริกแห้งด้วย เนื้อไม่ไหม้เนื้อสด ครับ อ่ะมาชิมกันครับ
ให้ได้บุญแน่นี่หาเขาให้ผู้เฒ่ากินอยู่นะเร็วอีหลายยามาดิ คนสวยยามาผู้เฒ่านั่ง พ่อแม่กินแล้วเฮาก็เจริญ อีหลี
แม่นครับรักการดีพี่บัว
พระพระในบ้าน
ครับ
พระในบ้านเราต้องทำให้เขาก่อนเขาอิ่มเขาอิ่ม
โอ้เสีย
ตายไปแล้วสิไปหาให้กินบ่ได้เด้อต้องหากินก่อน
ฝีมือพ่อครัวผู้เดียวเลยครับนี่เชฟโนตผู้เดียวดูแลเต็มที่โอ้สุดยอดเลยครับผมเชฟโนต ให้เยี่ยวมาด้วย เด็ดมาก ครับผมโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ครับ ผู้เฒ่าแขกผู้สาวครบหมดเลย
ป้าลูกป้าตา
มีหลาแซ่บครับบรรยากาศดีดี
แบ่งครับแบ่งปลาแบ่งนะ แบ่งครึ่ง
ที่มันนั่งข้างๆครับ เรื่อยครับเป็นเรื่อย
คุณสั่งคุณสมมีพ่อไปหรอก
ตามเลยอายุยังหนาเด็กๆอยู่เนาะ
อบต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 หญิงค่ะ
ว่าแล้วบ่ไปก็เอาดีแต่ พ่อกับเอาดีดีเนาะ พ่อกับเอาดีดี
นี่แม่จะกินยัง
แซ่บครับ
แม่
ก่อยคือดีค่ะ
สุกครับสุกครับ
สุกสุก
เอาละ หลับสุกครับหลับสุก มาลองตำคงเสียบนวลก่อนเลยครับผม
ไอ้ผู้ใดคือรอแถววะ ไอ้คือรอแถววะ
ใช่ล่ะ น้ำเชื่อจางเสียคือรอค่ะ
ตำคงก่อนครับผมครับ
ปากอย่าปาก
แม่เขาจะให้ตายเสื่อมบอกว่า
แซ่บมาก กรอบดี ครับ
ผักบุ้งกระปลูกเอง
แมนครับมันใหม่กรอบ
แมน
อันก็ก็เขาว่าเสียบนะครับผมผู้เดียวนะครับผม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บ
ก็เป็นจุดเดียว
สามารถเป็นกู้ขายเจ๊บัว
อืม
ลอง
โอ้ขอบคุณครับ
เห็นน้องเพิ่นกินเนี่ยนี่พักกันนี่ข้าวเมากับตานี่ มาเพิ่นว่าเพิ่นมัก
กินไม่ถ่าได้สิ พักตอนตามด้วยป่าครับ ขอบคุณบัวผม
บัว เขาเขาจะเอาไว้ให้เอื้อยนี้แต่เขาจะมานั่งขางตัวเอื้อยไปอยู่
ตามป่าครับ
มาไปโนด
อยากเราดีบัว ไอเดียไม่มีข่าวมาลูก
มึงเนี่ย มันหามันหาบรรยากาศแบบนี้ยากนะเพราะว่าตุ่มห้องอันนี้คือ การกินเข่าวของคนอีสานบ้านเฮาโจกจำ ตำบักหุ่งขาดไม่ได้โจกจำเป็นบ่เอียวเป็นว่าโจกจำอันนี้คือบ้านบ้านอีสานจริงๆปล่อยว่ามักไปนั่งกินตะเกียบกินซ้อนบ่มัก
เหมือนมือข่อย เจ้าว่า โอ้
ใส่สอนจังหน่อยผม
ใส่ซ้อนใส่ซ้อนตะเนาะ พี่จะจับให้บ่
บ่เป็นหยังครับผม
ได้ได้อยู่บ่
ครับ ถนัดอยู่ครับผม
ปู
กับไข่เยี่ยวมาก
ปูปูบักพริกไปสักสามสิบโลได้หนิเด้อกินเผ็ด
แต่ว่าเขากินแก้ม
อีสานกินเผ็ดเอง นี่ ผู้ชายกินเผ็ด
วันไหน
นี่ไงกินเผ็ดมาก
ผู้ชายที่กินเป็ดก็บอกว่าเซ็กซี่จัง
จับจับแล้วนะอร่อยอ่ะ อร่อย
นอนมานั่งอยู่นู่น
หาเลยว่า
ตั้งแต่เจ็ดโมงอะ
เห็นแต่ท่าเสียงแซวเสียงแซวดังคน ยืนอยู่ต้นไตห่มจำปาเงาอุราจิตนำเสริมเสือเธอไปแล้วลืมคนไฟอยู่ขาดพนังดังหมูตัง
หัวใจน้องมีมนต์ปานคำอยู่หลังเวทีส่องกระจกดูขาบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง
สีดาแล้วครับนี่
สีดา
สีดานะครับผม อ่ะใส่น้ำปลาลงไปครับสีดาปลาน้องบางครับผม มีหมักนาวพร้อม
เมนูคนเมา
เมนูคนเมาครับผมโอเค ชูรสมาที่นี่ นี่พริกขัวลงไปด้วยแล้วก็ที่เด็ดนี่หมักนาวพร้อม แต่อยากลองนี่ครับผมสีดาแบบปลาน้องบางไร้เมล็ดด้วย
ทำยังไง
นะครับนี่ครับ แบบปิดไทยมิดไนท์ Luk Esan ต้องสายไหลอยู่แล้วครับผมขอบคุณแจ็คแดเนียลพี่บัวด้วย เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครั้งแรกได้แกะกล่องเลย โอ้โห ชอบมากวันรีวิวเหรอครับคือประทับใจชอบครับก็เลย จิ้มเลย เพียวๆเลย ตบกดก็จังเอ็มลอยก่อน เป็นเราประเทศได้เนี่ย
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
แจ็คแดเนียล
อเมริกา
เออเทนเนสซี ยู เอส เอ
แล้วขวดนี้
ซิมเลยครับผม
นอกนะ
ครับ
เที่ยวมาสามปีกว่าแล้ว
นะครับเมนูส่งท้ายครับผมเป็นมาม่าน้ำใสนะครับต้มมาม่าครับสุดท้ายต้องต้มมาม่าอยู่แล้ว ใส่เลยครับอันนี้เป็นอะไรครับนี่
ของบุ้ง
อืมเป็นอาจจะเป็นกุ้งแห้งอะไรหรือเป็นลูกชิ้นปลาแห้ง แล้วก็มีพริกแบบอืม
น้ำมันครับ
แต่อันนี้เป็นมาม่าน้ำใสครับอืมพัฒนาครับผมน้ำมาน้ำใส นี่ พริกแบบพริกแบบละเอียดเลยล่ะ บดแล้วก็อบอืมนี่เด็ดมากเลยนี่หอม
ใส่อีกนั่นละหยิบเลย
ใส่หน่อยครับ วิวหมอสวยมากเลยนี่ต้องมีน้ำมันพร้อม
อะไรชาเขียว โอ้พอดีแล้วพี่โนชอบชาเขียว
จับอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วง โอ้
อันนั้นเลยโซเดียมโอ้ยพี่โนยิ่งชอบใหญ่กันเลยโซเดียม
อันนี้ที่นัวๆนี่ชอบ
หามันแข็งแล้วตัวนี้
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ดี
มาเดี๋ยวจะเฮ็ดมาม่าแบบท่าเล่นครับผม คำเดียวหมดเลย หมดบนเหนียว ยกขึ้นสูงสูงสูง
ร้อนเลย
คำเดียวหมดเลยครับผม เลยครับ
โอ้โห อืม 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 อืมติดคอนะครับผม
ยังยังยังเบลออีก
กินนะครับกินนะครับกินนะครับ
ครับเดี๋ยวมันจะเบิร์ด มันจะเป็นแบบรสชาติที่เป็นมาม่าแบบลำใสนะครับใครเคยกินที่ฮูจัก มันจะหอมแบบ กินแบบก็ยังแบบรากผักชีแบบหอมๆแบบ